ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง SANONG Channel ครับอ่านี่ครับวันนี้เราอยู่กับช่างแม็กคนเดิมครับนี่ครับ วันนี้ช่างแม็กไปทำมาไป ทำมาอะไรมาเนี่ย
จัด
ไปจัดอะไรมา
เสื้อฝา
เสื้อฝา
ห้าเจ็ดครับ
เสื้อฝาของร้อยยี่ห้าใช่ไหม
ใช่ไม่ฟ้า
นี่ครับเดี๋ยวดูครับนี่ นี่เราไปซื้อต่อมาใช่ไหมเดี๋ยวเรามา
ไม่ฟ้า
จะมารีวิวดูวัดดูว่าเราไปซื้อต่อเขามา เขาบอกว่า วิ่งได้ เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
จมไหมครับ
จมไม้อ๋อจมไม้นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูว่า อันเนี้ยเขาโละทิ้งใช่ไหมเขาแบบเขาเขาโละอันนี้ออกอะแล้วเขาจะทำเดิมพอดีก็
เขาจะทำเดิม
เพื่อนๆกันก็เลยก็เลยไป ไปไปรับมาครับไปไปซื้อมา ไปเอามาใช้ต่อ เพราะว่าช่างแม็กมีโครงการว่าจะทำต่อใช่ไหม
ใช่ครับเอามาเก็บช่างหนองลูก
เฮ้ย
หกหกครับ
คุณจะมาเก็บรถผมได้ไงวะ
หกหกเก็บหกหกครับ
โอเค เดี๋ยวก็นี่ครับ อันนี้ก็ที่ซื้อมาก็จะมีนี่ฝาเสื้อลูก มีแหวนมีอะไรแถมมาหมดนะ มีอุปกรณ์มาเกนมาด้วยหยิบหยิบหยิบมาด้วยใช่ไหม
เกณฑ์ทองแดง เยี่ย
เป็นทองแดงแถมมาด้วยครับ ก็คือเอาไปสามารถที่จะทากาวแปะแล้วก็ใส่ได้เลยใช่ไหม
เกณฑ์ทองแดง
นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เรือนเรือนนี่แถมมาแถมมาด้วย ใช่ไหมหรือว่าซื้อ
อะไรก็รวมมาครับ
อ๋อรวมมาเลย
ครับ
ก็ราคาก็ผมขอไม่บอกแล้วกันใช่ไหมเพราะว่าแบบ
ใช่
มันนี่แบบซื้อ
เป็นราคาพวกกัน
ราคาพวกกันครับช่างแม็กบอก พอดีผมไม่ได้ไปซื้อหรอกช่างแม็กไปซื้อมาก็เลยเอามารีวิว ไม่รู้ว่าเรือนแท้เปล่านะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็
น่าจะแท้
อืมก็เอามาใส่แบบ อันนี้เป็นเรือนเดิมปะ ไม่ได้ล้วงปากใช่ไหม
ครับเรือนเดิมซีบี
เนี่ยไม่รู้ว่าเห็นปะ
เรือนซีบี
เรือนเดิมทีวี ที บี อาร์ ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบครับ
เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมให้ดูก่อนว่ามันเป็นไง ที่เป็นเรือนเดิมครับไม่ได้ล้วงอะไรเลย นี่ก็จะเป็นหัวฉีด
อันนี้ก็ ถือว่าใหญ่
นี่แถมมาเหรอ
ก็
แถมมาเหมือนกัน
แถมมาด้วยนั่นนะ
อ๋อมันแถมมาอยู่แบบนี้ นะเอาเอามาดูเอามาดูทีละชิ้นหน่อยว่ามันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวจะวัดให้ดูว่ามันอะไรอะไรยังไง นี่ก็เป็นฝาครับ นี่ครับตามสภาพนะครับ นี่ครับมีน็อตนะผมแถมมาด้วย อันนี้ก็เป็นฝา ไม่รู้ว่าฝาแท้หรือเปล่าแต่เป็นลูกห้าเจ็ด วาล์วยี่แปดยี่สี่ใช่ไหม
วัดต้องวัดนะ
วัด
เราโซนิก
นี่เป็นวาล์วเป็นวาล์วโซนิกครับ เบ้าห้าเจ็ดห้าเบ้าห้าเจ็ดมิลรู้สึกว่าเบ้าค่อนข้างลึกเลยเนี่ย <laughs> สงสัยจะ ทำกับไอ้นี่ซีซีมาแล้ว นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่รูพอต นี่ เดี๋ยวเราต้องลองไปใส่รถก่อนครับเพราะไม่รู้ว่ามันมันยังต้องปรับแก้อะไรบ้างนะครับ แคมอะ หรือว่าแคมอยู่ในฝานี้นะ
อยู่ในนี้ครบอะ
อ๋อแคมอยู่ในฝานี้ครับกระดงกระเดื่องก็อยู่ในนี้เลยครับสบายเลยครับ
ไม่ได้ถอด
ไปรับมาต่อก็โอเคครับ งานก็สภาพก็ดีครับไม่ได้น่าน่าเกลียดอะไรมากแต่กาวเยอะไปหน่อย
ล้างล้าง
นี่แกะออกได้
เลอะ
โอเคไปมาดูเสื้อเดี๋ยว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 เข้าวัดมาดูเสื้อ
วัด
ในเสื้อก็มีลูกแหวนมาครบเลย พร้อมใส่อ่ะ มีป่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะต้องมาดูอีกที มันจะเงียบหรือเปล่า ก็เวลาดูเสื้อดูอะไรก็ดูลูกครับมีรอยเบรกมีอะไรไหมครับแถมสลักมันครบชุด
พร้อมซิ่ง
ดูฝาดูอะไรมันมีรอยมีเฉี่ยวอะไรบ้าง แต่อันนี้รู้สึกว่าลูกนี่น่าจะ ลูกสร้างมาเลย
สร้างครับไม่ใช่ลูก
ไง มันเป็นแบบอันนี้หมดเลย นี่ครับ ก็ดูปลอกสูบ
ตรงรุ่นครับ
ตรงตรงรถอะไร
เสื้อสร้างตรงรุ่นไม่ต้อง
เสื้อสร้างอันนี้เป็นเสื้อสร้างนะครับเพราะดูแล้วนี่ครับนี่มีรูมีรู
มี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 ยี่ห้ออยู่ตรงไหนวะยิง
นี่ แบรนด์อะไร
ยิงอยู่
แบรนด์อะไรช่างไหม
เต้าหู้เต้าหู้ตรงไหนวะ
เฮ้ยตะคุบแผ่นริ้วเหรอ
แถวเนี้ย
นี่
นะ
เฮ้ยนี่มัน เอช พี อาร์ นี่ว่ะเนี่ยเต้าหู้แปดริ้วนี่ว่ะ เอาว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวปลอกแตก บาง
นี่ครับ เห็นไหมให้ดูเนี่ย เอช พี อาร์ ของเต้าหู้นะครับ
บางตั้งบาง
ปอกโคตรบางอ่ะห้าเจ็ด แล้วคุณจะใส่รถคุณแล้วคุณจะมันแล้วปอกมันจะแตกไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้
นี่ครับก็ดูพวกนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีรอยมีอะไรไหมครับถ้ามีรอยก็อาจจะต้องไปฟ้าน ไปขัดเพิ่มครับ ประมาณนี้อันนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม เคนทองแดง
ไม่มีอะไรแล้ว
ถูกแล้วนะมาเดี๋ยววัดใช่ไหมวัด วัดให้ดู วัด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 ฝาก่อนเลย ดูคร่าวๆว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็อีกคลิปนึงน่าจะมีประกอบให้ดูให้ดูไหมแล้วก็วิ่ง เบิ้ลอ่ะแล้วท่อคุณมียังเนี่ย
ใส่ท่อเดิม
อ๋อ
อันอันไปก่อน
อ๋อใส่เดิมอันนั้นไปก่อนเนี่ยเดี๋ยววัดให้ดู
ครับเซตศูนย์ครับ